สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของบุญนะฮะ มันเป็นยังไงมันมีลักษณะยังไงอย่างไรนะฮะมันเป็น มันจับต้องได้ไหมหรือไม่ก็มันแปลเป็นอย่างอื่นได้ไหมอะไรไปฟังกันครับ บุญนี่ที่เราทำกันทุกวันทุกวันเรียกว่าสังฆทานหรือว่า ปล่อยพวกปล่อยปลาหรือว่า ให้ข้าวให้น้ำ หรือว่าทำบุญกระทุงกฐินหรือว่าทำบุญอะไรเนี่ยมันสามารถแปลเป็น อย่างอื่นได้ไหมจริงๆบุญเนี่ยมันลักษณะคล้ายๆก็ เอาง่ายๆก็คือยกตัวอย่างง่ายๆก็คือบุญก็เหมือนตัวเราเนี่ยนะครับตัวเราตัวพ่อแม่ญาติพี่น้อง นี่บุญมันแปลสภาพมาเป็นร่างกายเป็นตาเป็นหูเป็นจมูกลิ้นเป็นกายเป็นอะไรให้มันครบ32อย่างนี่คือบุญนะฮะบุญที่จับต้องได้ก็คือตัวเรานี่แหละตัวเรานี่แหละแล้วเราก็เอาตัวเราเนี่ย ไปสร้างบุญต่ออีกภพหนึ่งอีกชาติหนึ่งนะฮะเพื่อจะได้มาแบบให้มันครบ32ประการ2อย่างนี้นะครับผมก็คือนี่แหละลักษณะของบุญ บุญมันก็เป็นอย่างเงี้ยบุญก็คือตัวเรานี่แหละก็คือพูดง่ายๆให้ดูยกตัวอย่างให้ดูแบบง่ายๆเลยนะฮะบุญก็คือตัวเรานี่ฮะก็พยายามสร้างบุญเยอะๆนะฮะสร้างบุญ ไม่ว่าจะเป็นบุญที่ให้ ถวายข้าวพระสงฆ์หรือว่าบุญที่เกิดจากการทำสังฆทานหรือบุญที่เกิดจากทำกฐินผ้าป่าอะไรก็สะสมไปวันละเล็กวันละน้อยไปนะฮะบุญการสะสมบุญนำความสุขมาให้นี่ก็คือบุญนะฮะบุญ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือตัวเรานี่แหละบุญ บุญก็อาจจะแปลเป็นโชคลาภแปลเป็น วัตถุสิ่งของเป็นบ้านเป็นรถก็สามารถก็คือเอาเกิดจากบุญนะครับผมก็ หลายท่านก็คงเข้าใจนะครับผมก็คลิปนี้ผมก็ขอสวัสดีครับถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะผมสวัสดีครับ